สวัสดีจ้า โอ้ยเป็นจั่งใดกันน้อสบายดีบ่จ้าพากันดูแลตัวเองดีบ่ หนูก็ตั้งแต่ร้านเขาสั่งปิดเนาะร้านอาหารหนูก็เฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อทุกมื้อคือกันเพิ่งได้หยุดเนี่ยจ้ะเพราะว่าเป็นวันหยุดเจ้าของสองอาทิตย์เนาะ วันหยุดผู้ใดก็อวยพรให้ขอให้มีความสุขขอให้ได้แบบว่า ม่วนกับวันหยุดแต่ว่าก็ รู้อยู่เนาะว่ามันไปไสบ่ได้ อยู่แต่บ้าน เบื่อหลาย เฮ็ดงานเมื่อยเบื่อมันก็แม่นอยู่จ้ะมันก็มีโมเมนต์เมื่อยแล้วอยากจะหยุดอยู่บ้านแต่ถ้าอยู่บ้านซื่อๆโดยที่เราบ่ได้ไปไสมาไสจั่งซี้นอกจากไปซื้อของจั่งซี้เมื่อยคักกว่าเก่าอีกหนูว่าเนาะหลังหนูนี่ ปวดเมื่อยคักเล่นแต่โทรศัพท์ มื้อนี้ก็เลย แวะมาทักทายเนาะจ้ะเพราะว่าโดนแล้วบ่ได้ทักทายกัน แล้วก็อีกอย่างหนูก็จะเฮ็ดขนมปังเพราะขนมปัง บางเทื่อออกไปเราก็ทันออกไปเราก็บ่ทันลางเทื่อเขาเจ้าก็เอ่อซื้อออกไปหมดนั่นนะก็เลยคือจะเฮ็ดขนมปังกินเองจั่งซี้นะก็เลยลองชวนเฮ็ดขนมปังเบิ่งเล่นๆซื่อๆจ้ะของหนูบ่มีอิหยังคือเอาส่วนผสมทุกอย่างง่ายๆเหมือนเดิม รวมกันคนๆยัดเข้าตู้อบง่ายๆจ้ะเฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้มันง่ายๆเร็วๆก็แค่นี้ก็พอจ้ะบ่ได้พิถีพิถันอิหยังมากมาย ก็แค่มาแวะมาทักทายกันเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่ามื้อนี้หนูสิเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ อุปกรณ์ของหนูก็จะมีนี่จ้ะ มีของเครื่องปรุง วันนี้บ่รวมน้ำปลาเด้อแต่สิว่าเห็นขวดน้ำปลาเฮ็ดขนมปังอิหยังคือมีขวดน้ำปลาอันนี้ขวดน้ำปลามันตั้งอยู่แล้วเนาะ แป้งก็จะมีสองสองอย่างผสมกันเดี๋ยวหนูจะสั่งแป้งสั่งหยังก่อนสั่ง ขนาดเราเอาเท่าใดส่วนซุมมื้อนี้หนูก็เอามาโรยหน้าขนมปัง เป็นขนมปังกินตอนเช้าจ้ะ แล้วก็เกลือแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆแป้งหนูก็จะใส่สองโตนี้นะจ๊ะ Bodenmehl แล้วก็ Vollkornmehl แป้งลางเทื่อหนูก็บ่รู้ดอกว่ามันคืออิหยังเพราะว่า มัน หนูก็บ่ได้เก่งภาษาดอยคักปานนั้นเนาะ หนูก็ เออเอาเอาแบบว่าเอามาผสมกันสองตัวนี้เนาะเดี๋ยวหนูจะสั่งขนาด อันนี้หนูจะเอาประมาณสักสองร้อย สองร้อยกรัม โอ้ย <laughs> ลืมเปิด ลืมเปิด อันนี้หนูจะเอาสักสามร้อยกรัม โอ้ย อันนี้มันเกินไปหน่อยนึง ตวงแป้งหนูตวงแล้วแล้วตอนนี้หนูก็จะใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นยีสต์นะจ๊ะ ยีสต์หนูจะใส่ไปหมดเลยยีสต์ อันนี้เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆเนาะใส่ ให้มันเป็นสีน่ากินแน่ เหมือนเดิมจ้าบ่ตวง <laughs> ตวงบางอย่างบางอย่างก็บ่ได้ตวง แล้วบัดนี้เหลือน้ำหนูก็จะเอาน้ำมาผสม เดี๋ยวผสมน้ำลงไปเนาะจ้ะแต่ว่าน้ำนี่เอาแบบอุ่นเด้อจ้ะบ่แม่นร้อนเลยหรือเย็น มันจะได้ไปซอย ขยายให้ตัวตัวยีสต์น่ะมันเฮ็ดให้ขนมปังเราขยาย เราจะคนคนให้มันส่วนผสมทุกอย่างรวมตัวกันคน คนเสร็จแล้วหนูก็จะทิ้งไว้ สักประมาณชั่วโมงเดียว ผสมไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ แป้งตอนนี้หนูผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะทิ้งไว้จั่งซี้ละจ้ะบ่ต้องไปนวดไปหยังเพราะต้องปล่อยไว้ก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งบางคนใจเย็นทาได้สองชั่วโมงก็ทาไปจ้ะบ่เป็นหยัง แล้วหนูจะเอาผ้าปิด ปิดไว้บ่กวน ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนาะจ้ะหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราสิมานวดแป้งกัน นี่จ้ะถ้าเปิดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยมันจะฟูใหญ่แต่เดี๋ยวมันก็จะยุบโตลงในจักหน่อยนึงเราต้องมานวดก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาเข้าเตาอบแล้วก็ จ้ะถ้าเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็เอามือ ทาแป้งแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ มันจะได้บ่ติดมือเรา นวดไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ อันนี้หนูก็นวดแป้งพอได้แล้วจ้ะเสร็จแล้วหนูก็จะเอาเข้าในบล็อก ตัวพิมพ์นี่เนาะ บล็อกอันนี้ขยายได้แล้วก็หรือจะเอาสั้นแค่นี้ก็ได้หรือจะเอายาวกว่านี้ก็ได้ ถ้าหนูอยากได้ยาวกว่านี้หนูจะลองเฮ็ดยาวกว่า หนูก็จะขยายมันออกแบบนี้ถ้าหนูอยากได้ยาว แล้วก็วางไว้ในนี้เลยจ้ะ จ้าเสร็จแล้วหนูจะเอาน้ำแปะมันหน่อยๆนึงเนาะเพราะว่าหนูจะโรยตัว ข้าวโอ๊ตบอกเขาเอิ้นภาษาไทยข้าวโอ๊ตมาจ้ะ พวกคอนเฟกนะแม่ มันจะได้ติด นี่หนูก็ผสมกันทั้งงาดำงาขาว คอนเฟลก อาหารเช้านะแม่ มันจะได้เออสีสันน่ากิน กะเสร็จแล้วหนูจะเอาเข้าในตู้อบนะจ๊ะในเตาอบหนูจะตั้งไว้ที่สองร้อยองศาแล้วก็หนูจะอบประมาณ สามสิบหรือ สี่สิบนาทีแต่หนูจะลองเบิ่งสามสิบนาทีก่อนเนาะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะใส่ประมาณ อบสามสิบนาทีแล้วกันก่อนเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แล้วก็เสร็จเดี๋ยวหนูจะแกะออกจากพิมพ์เนาะ ฮ้อนแท้ละ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันเย็นเนี่ยจักหน่อยเนาะแล้วค่อยเอ่อ มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ให้มันเย็นกว่านี้ แต่ว่าข้างในมันก็ จะ อันนี้ก็เอาไว้ให้เพิ่นสามี <laughs> กินอาหารเช้า โอ้ยกรอบ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนหลาย แต่ก็ ว้า ฮ่าฮ่า
Im Verrechnungsprozess.
ฮ้อน นี่จ้ะ
Meine Aufgabe ist im Local das, also die weiss
ก็
Service eigentlich,
มันก็กรอบดี
Funktion
กรอบดีอยู่
gewisse Serviceleistungen zu definieren, die wir dann eine H P-Artikelnummer hinterlegen, wo unsere Partner
โอ้ยฮ้อน ชิมก่อนเนาะ อื ม
via eine H P-Artikelnummer, also wie ein Cashback, eine Serviceleistung
นี่มาจ้ะกรอบกรอบแต่ว่า
wo
กรอบแต่ข้างในมันนุ่มเด้อ
hinzuführt.
มันฮ้อนอยู่
Jetzt äh,
ที่จริงมันต้องรอให้เซ็ตตัวนิดจักหน่อยหนึงเนาะแต่ว่า
ähm, aufgleisen mit einer also mit einer Kette dort ist
มันก็ อยากให้เบิ่งแต่ว่าข้างในมันก็จะนุ่ม
weil es
โอ้ยฮ้อนก็จะนุ่มประมาณจังซี่เนาะ
technisch ähm, nicht funktioniert.
อันนี้มันก็กรอบ
Und zwar, ähm, weißt du,
นี่จ้ะ
zu wenig smart, oder, wenn ich ganz ehrlich bin.
แซ่บอยู่เด้เห็นว่าก็ได้
Die Idee ist so, wir haben eine H P-Serviceleistung.
กะเสร็จแล้วเนาะจ้ะเฮ็ดขนมปังกินเองเนาะ
Ähm, tun das der
มันกะสิสดใหม่กรอบนอกนุ่มในซั้นเด้
also die Serviceleistung, weil die beziehen wir ja rein,
กะอยู่ได้หลายมื้ออยู่จ้ะสองสามมื้ออยู่ถ้าเกิดว่ามันเหลือเราก็เก็บใส่ตู้เย็นได้มื้อต่อมาถ้าเราจะฮู้เราจะกินเราก็เอาออกมาสิขนมปังเราก็จะนุ่มกรอบคือเก่าจ้ะ
achtzehn Franken und der Rest
เดี๋ยวจั่งใดก็ไปกันเด้อจ้าขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ้าเนาะคิดฮอด
Geld, das geht nicht.
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า
Steuertechnisch.